อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งๆให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน Newy Crazy เองนะคะทุกคนก็ วันนี้เรากลับมาเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Field Trip Z นั่นเองนะคะทุกคน ก็เป็น map มาใหม่เลยใช่ไหมเพิ่งมาไม่นานหรอกเนาะ อ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะอ่ะอ่ะฮะโอเค ไปดูกันเลยนะคะทุกคน ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ สวยมากเลย ยินดีต้อนรับนักเรียนสู่วันแรกของ Roblox High School คุ้นๆนะคะ ฉันมีชื่อว่ามิสคาเรน น่าดุจังเลยนะคะ ดูดูเราเราอ่าฮะ นี่คือห้องเรียนของเธอ เธอจะเรียนที่นี่ ขอให้โชคดีและจำไว้ล่ะ ว่าอย่าแหกกฎของโรงเรียนนะ มันเป็นวันแรกของโรงเรียน เราจะเริ่มต้นอนาคตที่แสนสดใส เข้าไปและสำรวจกันเถอะว้าว ว่าไงคะป้า เอ้ย ลุง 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 อ่ะฮะ อ๋อ กดล็อกเกอร์ได้เหรอ เฮ้ย ยังไม่ทำเลยเลย ไปขาดก็ได้ เอามา หยุด เดี๋ยว ไม่ ฉันไม่เข้าโรงเรียน ไม่ อุ้ย อีก20 วิรีบวิ่งไปเดี๋ยวนี้เลย เอ้ย เอามา โดนัท เอาทุกอย่างค่ะ โอเค เข้าโรงเรียน เข้าโรงเรียน โอ้ ได้นั่งหน้าเลยว่ะ เร็วๆครูรีบสอน หนูรีบมากเลยครู ครูคะ ไม่แน่ใจเพื่อนๆได้ยินเสียงเพลงหรือเปล่านะ ก็ไม่อยากให้ได้ยินแล้ว ว่าแต่เพื่อนไปฟาดเลยครูเขาล่ะ เยี่ยมมาก ยินดีต้อนรับสู่วันแรกของ High School นะทุกคน ครูหวังว่า เดี๋ยวเธอจะได้รับประสบการณ์ที่ดี เอาล่ะ มาเริ่มเรียนกันเถอะ ครูคะ หนูกินขนมระหว่างเรียนได้ไหมคะ มิสคาเรน มารายงานตัวที่ผอ.เร็ว โอ้ ผอ.ต้องการพบฉัน เดี๋ยวครูจะกลับมานักเรียน อยู่ดีๆล่ะ ไม่มีทาง เอ้ย อะไรเนี่ย ขึ้นไม่ได้ด้วยนะ โอ้ย teacher กำลังมาแล้วไปนั่งที่เร็ว ทำไมเพดานมันถึงเปิดลงมาล่ะฮะ ใครจะอธิบายอย่างนี้กับครู หนูไม่บอกครูหรอกค่ะ อยู่ดีๆมันก็เปิดลงมาเองเลยครูแบบ มันบังเอิญมากเลยอะห้องเรียนนี้มี4 คนเองครู ไปโรงอาหาร ยินดีต้อนรับนักเรียนที่สดใสของฉัน เราจะเริ่มเรียนประวัติศาสตร์แล้วนะ 30 นาทีถัดมา เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น ฝนตกเหรอ หนักหน่วงมากเลยนะ เฮ้ยมันตัวอะไรวะ โอ้ประวัติศาสตร์นี่มันน่าเบื่อมาก ฝนก็ตก เราเรียนพละไม่ได้ แต่ฉันเห็นอะไรบางอย่างอยู่ด้านหน้านั่นนะ เดี๋ยว อะไรด้านนอกหน้าต่างนั่นน่ะ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันเนี่ย ฉันจ้องมันมานานแล้วนะ ครู ครู ฟ้าผ่า โอ้มันแปลกนะเนี่ย ไฟดับ แน่นอนสิมันแปลก What is that sound? What? ประตูเหรอ ซอมบี้มาน็อกน็อกที่ประตูนะ โอ้ มีคนบางอย่างที่ประตู กูตาย เราน่าจะต้องขึ้นตรงนี้นะ โอเค เราขึ้นมาได้แล้ว แล้วไงต่อเพื่อน เร็วหาทางออกจากห้องนี้ ก็ขึ้นมาแล้วไง อ้าวเพื่อนติด <laughs> โอ้โอ้โอ้เราวาร์ปมาอยู่ดีนะ โอเค นั่นมันอะไรวะนั่น มันดูเหมือนซอมบี้นะ แน่นอนเพราะว่ามันคือซอมบี้ยังไงล่ะคะ เออ โอเค ยังไงก็เถอะ ฉันไม่อยากลงไปข้างล่างหรอก เราต้องออกจากที่นี่ ทางตะแกรงนั่นนะ นี่อะไรวะ เพื่อนเจอเลยไหม เพื่อนเปิดได้แล้วเนาะ โอเค ไปไปไป โอ้ my god มีซอมบี้ข้างล่างนะ เอออ้วกจังเลยวะ ซอมบี้อ้วกใหญ่เลยนะ ตรงนี้มันแปลกๆนะ มันคือทางตัน ใช่ เราต้องหาทางออกทางอื่น ว้าว เฮ้ย ดูสิ ผนังตรงนี้มันพังได้ดูเหมือนว่าเราจะเจอทางออกทางใหม่ โดดลงไปกันเถอะ เฮ้ย พวกแกมาทำอะไรที่นี่เนี่ยเด็กๆ ไฟมันก็ดับนะ เดี๋ยวเราจะ มันมี monster อยู่ที่นี่ principal ผอ.ผอ.เป็นไปไม่ได้หรอกเด็กน้อย มาตามฉันมาฉันจะพาเธอไปห้องเรียน หยุดเลยนะครู เอ้ยผอ.ผอ.คุณจะทำอย่างนี้กับเราไม่ได้ ตามบทเราน่าจะต้องเดินตามมันไปเนาะผอ.คุณต้องเชื่อฉัน เพราะครูหนูเพิ่งตายไปเมื่อกี้เอง เฮ้ย เปิดประตูนะ นั่นมัน ว้าโอ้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 รอดมาได้ไงวะเนี่ยผอ.ผอ.โคตรโหดผอ.สู้กับซอมบี้ อ้าว มีแผล คุณผอ.ต้องกลายเป็นซอมบี้แน่นอนเลยค่ะ เราต้องไปดูที่คอมพิวเตอร์ มา มีอะไร เป็นข่าวเกี่ยวกับซอมบี้บุกเมืองนะคะทุกคน ระวังซอมบี้บุกเมือง อยู่ข้างในอย่าออกมา มันเป็นแค่หนังอะเหรอคะ คุณโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะคะทุกคน ดูหน้าเขาสิคะ ซอมบี้ มันเป็นไปไม่ได้ แต่มันเป็นไปแล้วอ่ะผอ.นักเรียนใจเย็นๆนะ เดี๋ยวฉันจะเรียกตำรวจ ซ่อนไว้นะ ซ่อนในตู้ ตู้ ไหนวะ What the เดี๋ยวเราตามเพื่อนไปนะ เพื่อนน่าจะรู้ ฉันคิดว่านะ ไอ้ closet เนี่ยมันน่าจะอยู่ตามทางเดินเนี่ยแหละ มันเป็นห้องนะทุกคน ห้องเก็บของเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันแปลว่าห้องเก็บของ โอเคนะคะ มีอาวุธอยู่นะคะ หยิบได้ไหม ว้าว ว้าว น่าจะต้องมีไฟกับซอมบี้นะคะทุกคน โรงเรียนนี้ก็ดีเนาะ มีนักเรียนอยู่แค่3คน เป็นโรงเรียนที่ดีมากเลยนะทุกคน อ้าว <laughs> ตกใจนึกว่าเพื่อนอยู่ข้างนอก เอาล่ะ เราต้องรอผอ.ในนี้มีแต่ผู้หญิงใช่ไหม ฉันจะได้พากย์เสียงง่ายๆหน่อยนะ 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงเลยเหรอ 4 ชั่วโมงหลังจากนั้นนะทุกคน ผอ.ไปนานเลยไหมคะ ผอ.อยู่ไหนอะ 4 ชั่วโมงมันนานมากเลยนะ ผอ.ตาย แน่ๆ นักเรียนโรงเรียนนี้มีแค่2คนนะคะทุกคน ดูค่ะ มีคนเคาะประตูนะทุกคน Stand back โอเค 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 เพื่อนเราน่าจะเคยเล่นมาก่อนนะ ว้าว ว้าว มีอะไรบางอย่างกำลังพังประตูเข้ามานะ นั่นมันอะไรนะ ใจเย็นไว้ มันอาจจะเป็นตำรวจมาช่วยเรา ไม่น่าเปล่า น่ากลัว ผอ.ค่ะ แหวะ แหวะ ผอ.เป็นซอมบี้แล้วนะทุกคน เขาตายแล้ว
Help me!
เพื่อน เพื่อนอย่าติดบั๊กค่ะเพื่อน เพื่อน
Me!